Hey, launching smoke.
Last player standing.
What the fuck did I just watch, bro?
One enemy remaining. Spike down A.
เฮ้ย ไอ้เหี้ยทำไมเมื่อกี้กูถือมีดเป็นปืนเลยวะไอ้สัส
One enemy remaining.
เฮ้ยอะไรอะ
อะไรวะน่ะ
เฮ้ย เฮ้ยขาเหี้ยมันติดอยู่ขากู
Where are you?
โอ้ยพอเถอะ
My ult is ready.
Get out of my way.
มันจะบินมาใส่หัวกูไหมเนี่ยอุ๊ยแม่งมันเดินมาไอ้สัตว์เยอะมาก สื่ออะไรอะเจ๋งเจ๋งหันไปดิสื่ออะไรอะ
ฝีมือ
พี่ให้เพื่อนเอ้าไอ้เหี้ยเดี๋ยว agent กูหายไอ้กูไม่มี agent นะเหรอ
เพราะว่าใคร
คมๆเลย
โผล่ไปโดนหนึ่งหัวเนี่ย
เฮ้ยไม่
กี่แล้ววะเอ
ลาก่อย
เฮ้ย
กูรอดไม่รอดแล้ว
เนี่ยขโมยขโมยโต้ยขโมยขโมยโต้ย
เออเดี๋ยวไป site อื่นกันแล้วเดี๋ยวผมไปล่อซีให้
And don't come back.
โลวะลูกศูนย์นะ
Go, go, go.
เอ็ดวันละห้าตาไป
โอ้ยโอ้ย
เอ๊ะนี่ตาคุณเป็นอะไรอ่ะ
มองเห็นไม่ชัดแค่อักเสบนิดหน่อย
แต่หมอว่าตาคุณบอดนะ
Go, go, go.
พี่หลังได้พี่ได้